สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัว เซเว่น Click นะครับ ตัวใหม่ ที่ได้เพิ่มฟังก์ชันแล้วก็ปรับปรุงเทรนเข้ามานะครับ เราไปดูการตั้งค่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที พี มี SL นะครับเหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงระยะ distance ก็คือระยะจุดที่กรอบที่เราเทรดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน limit นะครับ เปิดไม้รอนะครับ เปิดปิด ที พี นะครับ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มมาคือตัวนี้ เป็นตัว trailing นะครับ ก็คือล็อกล็อกกำไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวฟังก์ชัน Auto Trade ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน close close ด้วยมือถือนะครับ แต่ต้องเปิดไว้ในคอมนะครับ เปิดตัว เซเว่น Click ไว้ในคอม แล้วก็สั่งคำสั่งผ่านมือถือให้ close all ได้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเข้ามาก็คือส่งข้อความเข้าทางไลน์ได้นะครับ โอเค เราไปดูฟังก์ชัน เราไปดูหน้าตา หน้าตาจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนบ้างนะครับ ก็เป็นตัว equity แล้วก็เปลี่ยนเป็น ดี ดี นะครับ ดี ดี คือดาวๆนะครับ ว่าเราเนี่ยติดลบไปกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้วนะครับ ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ ตัว risk ตัวนี้ก็คือ ห้าร้อย ก็คือในระยะกรอบ ห้าร้อย จุดนะครับ ก็นี่ครับ สมมติว่าเราจะเทรดตรงนี้นะครับ ห้าร้อย จุดคือขนาดไหนล่ะ ห้าร้อย จุดคือ หกสี่หก อ่ะ แล้วก็มา หกสี่ ประมาณนี้ นี่คือกรอบ กรอบ ห้าร้อย จุดนะครับ ที่เราเทรด เทรดในความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ใน ห้าร้อย จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว เซเว่น Click ก็จะคำนวณหลอตออกมาให้เลย จะใช้ได้ หนึ่งจุดสองสาม หลอตเท่านั้นนะครับ นี่คือการ manage แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราใช้ความเสี่ยงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หลอตเราก็ได้ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ ที่กรอบ ห้าร้อย จุดนะครับ ถ้าผมบอกว่าผมจะใช้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้หลอด สองจุดสี่หก เพิ่มขึ้นมาในระยะที่ ห้าร้อย จุด เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกปรับความเสี่ยงได้ตามที่เรารับได้นะครับ อันนี้ผมก็ปรับ default เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ด้านหน้าคือหลอดที่เราใช้เปิดออเดอร์ไป ข้างหลังคือหลอดที่เราใช้ได้นะครับ มัน manage มาให้แล้วนะครับ ที พี buy ที พี sell นะครับ ก็คือเราเปิดออเดอร์ก็จะตั้ง ที พี ให้นะครับ ตรงนี้คือผลรวมนะครับ ผลรวมว่า กำไรหรือขาดทุนนะครับ ตรงนี้ก็จะแยกเป็นไม้ buy ไม้ sell สามารถเล่นคู่กันได้นะครับ เล่นคู่กันได้ ตรงนี้ก็เป็น ผลรวมนะครับ เปิด buy sell พร้อมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมาหักล้างกันนะครับ ส่วนที่เพิ่มมาคือปุ่มนี้นะครับ เป็น trailing เอส แอล นะครับ ในกรณีที่ เราเปิดออเดอร์แล้วนะครับ สมมติว่าเราเปิดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เปิดออเดอร์ปุ๊บ แล้วราคาวิ่งขึ้นไปเป็นกำไรแล้วนะครับ เราก็คลิกปุ่มที่ trailing เอส แอล นะครับ ปกติ เอส แอล เนี่ยเราจะตั้งอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเรากด เอส แอล เนี่ย เอส แอล จะตั้งอยู่ด้านล่างนะครับ แต่เมื่อราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปทำให้ออเดอร์เราได้กำไรแล้วนะครับ ออเดอร์ออเดอร์เราอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นไปได้กำไรแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม trailing นะครับ trailing ก็คือตั้งค่าตรงนี้นะครับ trailing กี่จุดนะครับ เมื่อเราได้กำไรแล้วกี่จุด อันนี้ตั้งไว้หนึ่งร้อยนะครับ เมื่อผล ผลค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ บวกขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยจุด สมมติว่าตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอส แอล ครับ เอส แอล ตรงนี้นะครับ เมื่อราคาเนี่ยย่อลงมาโดนนะครับ ก็จะปิดออเดอร์แบบกำไรไปนะครับ แต่ถ้าออเดอร์ลงมาไม่โดนเราวิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ ออเดอร์ก็ยังจะไม่ปิดนะครับ ก็จะลากลากกำไรต่อไปนะครับ แต่ถ้าลงมาปุ๊บชน ลงมาชน trailing เรานะครับ แล้วก็ลงต่ออย่างนี้เราก็จะตัดกำไรไปแล้วนะครับออเดอร์เราจะปิดทั้งหมดแล้วครับ เราจะไม่ขาดทุนแล้วนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นช่วยในการ ในการเทรด ล็อกกำไรให้เราได้ดีขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเวอร์ชันก่อนนะครับ จะไม่มีตัว trailing ครับ ก็จะจะมีแต่ เอส แอล อย่างเดียวนะครับ เมื่อราคาเนี่ยถ้าไม่มีอันนี้ครับ เมื่อราคาเนี่ยกำไรแล้วนะครับ แต่เรามองดูแล้วเราอาจจะรอมันขึ้นไปได้นะครับ เราอาจจะมองว่ามันอาจจะขึ้นไปอีกนะครับ แต่ มันร่วงลงมานะครับ ทำให้ออเดอร์ที่เรากำไรนะครับ อาจจะติดลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะป้องกันความเสี่ยงตรงนั้นก็คือ เพิ่ม trailing ขึ้นมานะครับ ถ้าลงมาตรงนี้ยอมได้กำไรน้อยนะครับ แต่แต่จะไม่ขาดทุนนะครับอ่ะโอเค ก็เป็นเพิ่มปุ่มตรงนี้มาให้นะครับ หรือนะครับ หรือถ้าเรามองแล้วว่าจุดที่เราตั้ง trailing จุดเนี้ยมันมันใกล้กับ ที พี มันจะลงมาชนแน่ๆละ เราบอกว่าแรงสวิงมันเนี่ยมันอาจจะลงมาที่ออเดอร์เดิมเรานะครับ เราก็กด SL นะครับ ตรง trailing จะหายไปแล้วก็จะไปตั้ง SL อยู่ที่เดิมนะครับ อ่าโอเค ตามนี้นะครับ นี่คือการเพิ่มฟังก์ชันล็อกกำไรขึ้นมานะครับแล้วก็ปุ่มเทรนนะครับ ปุ่มเทรนตรงนี้นี่คือ ผมจะมาอธิบายว่ามันจะมี มันจะมีอยู่สี่ สี่สถานะนะครับ โอเคสี่สถานะนะครับ ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งนี่คือสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ นี่คือหนึ่ง อันนี้คือสถานะที่หนึ่ง สีเขียวแบบนี้คือขาขึ้นแบบรุนแรงนะครับ เป็นเทรน เป็นเทรนขึ้นแบบรุนแรงนะครับ นี่คือหนึ่งนะครับ สองนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้แล้วขึ้นสถานะ R นะครับ หมายถึงว่าอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นในแบบไซด์เวย์แบบนี้นะครับ อ่า หรืออยู่ในช่วงพักตัวนะครับ เช่น อ่า เช่นโซนอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงพักตัวนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือ อ่า สถานะที่สองนะครับ สถานะที่สามนะครับ ก็คือตัวสีแดงนะครับ สีแดงนี่คือเป็นเทรนลงเลยนะครับ ลงแบบรุนแรงเลยนะครับ ลงแบบรุนแรงลงไปเลย แล้วก็ตัวสถานะออกสีส้มแล้วมีตัว R หมายถึงว่าลงมาแล้วพักฐานนะครับ อ่า เป็นเทรนลงนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็พักฐานอย่างนี้นะครับ อ่า การพักฐานเนี่ยบ่งบอกได้ว่าอาจจะลงต่อหรืออาจจะกลับตัวได้นะครับ แบบนี้นะครับ มีอยู่สี่สถานะทำให้เราได้ได้รู้นะครับ เวลาเราเทรดเนี่ย เราจะได้รู้ทุก time frame เลย โดยที่เราไม่ต้องไปกด ไปกดดูทุกทุกกราฟว่า เอ็ม หนึ่ง เป็นไง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ ให้เราสังเกต สังเกตสถานะที่ แท็บตัว เซเว่น Click ได้เลยนะครับ ถ้า time frame ใหญ่เราจะเล่น time frame ใหญ่ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ดูก่อนเลยว่า กรอบของมันเนี่ย กี่จุด ดูเลยว่ากี่จุด อ๋อ พันเกือบพันแปดร้อยจุด อ่าพันแปดร้อยจุดเนี่ย แล้วเราลงไปเล่น อ่า เราเห็นกรอบใหญ่ละ ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย พันแปดร้อยจุด แล้ว หนึ่ง ชั่วโมงล่ะ ถ้าเราจะเทรด ในระดับที่ ห้าร้อย จุด หมายถึง ราคาร่วงลงมา ผมอาจจะเอาแนว แนวเบรกนี้นะครับ ร่วงลงมา แล้วเริ่มสถานะ buy เมื่อมีสัญญาณแรงซื้อ หรือจะให้เซฟกว่านั้นนะครับ รอให้มันย่อลงมา แนวนี้ เราเริ่ม buy ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การ manage นะครับ อ่า สมมติว่าตอนนี้ ห้าร้อย จุด เรามองแล้วว่าจุดนี้ ถ้าเราเล่น เอช หนึ่ง เนี่ย มีโอกาสเสี่ยงที่ราคาเนี่ยจะทุบลงมา ห้าร้อย จุดเนี่ย ลูดลงมาถึงนี่เลย มันเสี่ยงไปนะครับ เราก็สามารถดูจุดแล้วเข้ามาเล่นได้นะครับ อ่า อย่างเช่น ผมอาจจะมองว่าผมรอเข้าตรงนี้เลยก็ได้ ผมจะเข้าจุดนี้เลย จากแนวต้านเบรกขึ้นกลายเป็นแนวรับลงมานี่ เราดูซิว่า จากระยะที่ผมรับถึงตรงนี้กี่จุด แปดร้อย จุด คือโลเดิมนะครับ ตั้งค่าเลย distance ที่ แปดร้อย จุด ถึงนี้ ผมสามารถเข้าออเดอร์นะครับ ทุก หนึ่งร้อย จุด คือ ตัวนี้นะครับ ทุก หนึ่งร้อย จุดก็คือตัว step ตัวนี้ ได้เต็มโซนเลย แปดร้อย จุด เมื่อราคาลงมา โดยที่เราใช้ความเสี่ยงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้หลอดที่ ศูนย์จุดแปดหก เห็นไหมครับ ตัว เซเว่น Click จะคำนวณให้เลย คุณจะไม่ overtrade เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ overtrade เพราะว่า เซเว่น Click จะคำนวณให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เมื่อเราเข้าแล้วนะครับ ราคาอาจจะลงมา ถึงตรงนี้แล้วขึ้นต่อ แล้วขึ้นนะครับ เราพอใจในกำไรเราตัดก่อนได้นะครับ ในกรณีที่ลงมาเต็มโซน อ่า เราจะเทรดยังไงต่อไป วิธีการ วิธีการดูนะครับ ในเมื่อลงมามันเต็มโซนนะครับ SL เราจะอยู่ เราดู SL เราก่อนนะครับ ว่าเราตั้ง SL ไว้กี่จุด SL ที่ สองร้อย จุดนะครับ สองร้อย จุดเนี่ย คือนับจากราคาสุดท้ายของกรอบนะครับ ลงมาอีก สองร้อย จุด ตรงนี้คือ SL ถ้าราคาหลุดลงมานะครับ เราก็จะโดน SL นั่นคือเราจะขาดทุนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้นนะครับ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะทำให้เราล้างพอร์ตเนี่ย ยากนะครับ ไม่มีที่จะลากเราไปเลย ลากสูงสุดก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโดน SL เรานะครับ แต่ถ้าลงมาแล้วเรามองเห็นว่า อ้าว time frame ใหญ่ก็กลับตัวเป็นขาลงหมดแล้วนะครับ แต่เรายังติดสถานะ buy อยู่ เมื่อราคานะครับ มีการ rebound ขึ้นไป แล้วชนแนวต้านต่างๆนะครับ เรามองเห็นแล้วว่ามันน่าจะลงต่อ แล้วลงยาวด้วยนะครับ ให้เราตัดทำกำไรไปก่อน เมื่อออเดอร์เราเนี่ยติดลบน้อยลงหรือเท่ากับศูนย์หรือกำไรนิดหน่อยนะครับ ให้เราเคลียร์ไม้ไปก่อน เพราะว่าเราเข้าณจุดนี้ เมื่อเราเข้าณจุดนี้เรามองเห็นแล้วว่า มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่เมื่อมีผลกระทบลงมาทำให้เกิดการเปลี่ยนเทรนระหว่างที่เราเทรดอยู่นั้นนะครับ จากขึ้นเป็นลงโดยที่เรามองว่าขึ้นเนี่ย แล้วมันดันเป็นลง เพราะฉะนั้นเราจะแก้ออเดอร์โดยการเช็ค เช็คออเดอร์กับเทรนว่าเราอยู่บนเทรนที่ถูกต้องไหม ถ้าเรา buy ในในเทรนมันเปลี่ยนเป็นเทรนลงแล้วเนี่ย เราจะไม่ปลอดภัยละ เพราะฉะนั้นการถือออเดอร์ run ยาวเนี่ย ไม่เป็นสิ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราจะต้องแก้สถานการณ์โดย ให้มันถัวเฉลี่ยแล้วเป็นกำไรก่อน เคลียร์ออเดอร์ close all ไปก่อน อ่า แล้วเรามารอเข้าใหม่เมื่อราคามันทุบลงมา ที่ low เดิมก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เทรดแบบนี้นะครับ ให้เรามี การพลิกแพลง ได้นะครับ เราจะไม่โดน SL อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับ ลงมาเต็มโซน เด้งขึ้นไปแล้วก็ปล่อย เด้งขึ้นไปแล้วก็ปล่อยกำไรแล้วก็ไม่ตัด เราคิดว่าจะขึ้นนะครับ ก็ได้นะครับ หรือเราให้มันลงมา SL ก็ขาดทุนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเรามองแล้วเราจะแก้สถานการณ์ก่อน เราก็ตัดเอากำไรนิดหน่อยก่อน นะครับ แล้วรอสถานะ ให้ชัดเจนแล้วก็เข้ามาอีกทีนึงนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะยาวแล้วเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ ถามผมเข้ามาได้นะครับ แชทเข้ามาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตัว นี้ให้นะครับ ส่งเลขพอร์ตมาให้ผม ผมจะส่งตัว เซเว่นคลิกตัวนี้ให้นะครับ ให้เอาไปใช้ดูก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ สวัสดีครับ